Grandma, can I rest now? I'm so tired.
ถ้าพูดถึงเกมเจ้าพ่อ Side Quest คงหนีไม่พ้น Nier Replicant โดยภาคนี้เป็นภาคเวอร์ชัน 1.22474487139 จากค่าย Square Enix Story โดยเนื้อเรื่องจะถูกแบ่งเป็น Act 1 และ Act 2 และฉากจบอีก 5 แบบให้ตามเก็บกัน เอาเป็นว่าจารย์จะพูดถึงภารกิจหลักของเรา เริ่มแรกน้องสาวของเรา Yonah ได้ป่วยเป็นโรค Black Scroll ซึ่งนับวันอาการก็ยิ่งแย่ลง และเราต้องคอยดูแลและออกผจญภัยตามหาวิธีรักษา Yonah โดยการผจญภัยนี้จะมีความตื่นเต้นไหม ต้องไปเสพกันเอาเองแล้วล่ะครับ Gameplay ถ้าพูดถึงเรื่องแอคชั่นของเกมนี้คงต้องบอกว่ามีความหลากหลายมาก ไม่ใช่ว่าทุกปัญหาจะจบลงด้วยการลงดาบ อย่างบอสบางตัวต้องผสมเทคนิคของการฟันและการโจมตีระยะไกล ส่วนบอสบางตัวก็จะบังคับให้เราโจมตีระยะไกลอย่างเดียว ซึ่งนับว่าสนุกมาก และความกวนๆของผู้พัฒนาคงชอบปล่อยมุกตลก ถึงจะเป็นมุกแห้งๆ แต่นับว่าเป็นเสน่ห์เลยแหละ เอากันง่ายๆ เกมนี้ไม่มี Fast Travel พอผู้เล่นเล่นไปได้สักระยะหนึ่ง จนเกิดข้อสงสัยทำไมเราวาร์ปไม่ได้ อยู่ดีๆ ก็จะมีบทสนทนาขึ้นมาว่าทำไมเราถึงไม่วาร์ปล่ะ และ partner เราก็ตอบกลับมาว่า ก็เพราะว่าการ teleport จะทำให้เราติดกับสิ่งกีดขวาง เราเลยวาร์ปไม่ได้ นี่แค่ส่วนหนึ่งของความกวนโอ๊ยของผู้พัฒนา โดยการเดินส่ง quest แต่ละเมืองผู้เล่นต้องเดินเอง โดยหากเราทำ side quest หมูป่า เราจะได้หมูป่ามาเป็นยานพาหนะของเรา เกมที่ side quest สนุกพอๆกับเนื้อเรื่อง จานคงยกให้เกมซีรีส์ Nier เสมอมา อีกอย่างหนึ่งที่จานคิดว่าน่าสนใจ คือระบบตกปลา โดยปลาแต่ละตัวในการตกแต่ละครั้งก็มีเงื่อนไข เหยื่อ สถานที่ และเรายังสามารถทำฟาร์มได้อีกด้วย ใส่ปุ๋ย รดน้ำ และเก็บเกี่ยว Overall เอกลักษณ์เด่นๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นเวลาตัวละครของเราเข้าไปในตัวอาคาร จะเปลี่ยนตัวเกมเป็น side scrolling กันดื้อๆ นอกจากนี้ยังมีความเป็น abstract ของผู้สร้างอีกมากมายให้ผู้เล่นเข้าไปสัมผัสและอุทานออกมา อะไรวะเนี่ย ถึงเกมนี้ side quest จะเยอะ แล้วอย่าคิดว่า side quest จะธรรมดา เพราะ side quest ส่วนใหญ่เราต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก จานจะยกตัวอย่างให้ละกัน อย่าง side quest ที่เราต้องไปขอร้องให้ NPC ตัวหนึ่งร้องเพลง แต่พี่แกจะไม่ยอมร้องจนกว่าเราจะเอายาดองให้แก ซึ่งเราก็ต้องไปตามเก็บหางหนูตัวกระจิ๊ดหางกิ้งก่าตัวกระจ้อย อีกอันนึงก็คงเป็นการส่งของฟราไจล์ซึ่งเดินข้ามเมืองโดยห้ามกลิ้ง ห้ามโดนโจมตี ซึ่งปวดหัวเอาเรื่องมาก Conclusion สำหรับใครที่ยังตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมเกมนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าหาความตื่นเต้นบู๊แหลกแยกแผ่นดิน เกมนี้อาจตอบโจทย์นั้นไม่ได้ แต่ถ้ากำลังมองหาความท้าทายบวกกับเนื้อเรื่องที่สนุกสุดแสนกินใจ เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่แค่ส่วนหนึ่งที่จานอยากจะมาเล่าให้ฟัง ถ้ามากกว่านี้อาจทำให้ตัวเกมสนุกน้อยลง แต่เกมนี้ก็นับเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยแหละ เพราะมันคือส่วนผสมที่ลงตัว และผมจานกอล์ฟขอบคุณครับ
Kaine, it's me, Grandma. Oh, how you've grown.
Kaine, what's wrong?
Oh, it gladdens my heart to finally see you again.
Grandma?
Come, Kaine. Come to your grandma's side. You've been lonely for so, so long. So much pain, so much despair. Why go on living anymore? Kaine?
Is that it?
Hmm?
Are you finished yet?
Don't speak to your grandma like...
You're going to stop talking now. And then I'm going to slowly walk over to you, cram my hand inside your goddamn bitch-ass chest, and pull out your fucking heart! My grandmother would never say that. She'd never tell me to give up on life. Never! I've spent my entire life searching for a way to avenge her death. She gave me the strength to deal with this goddamn mutant body. Do you know how long I've been like this? How much I loathe myself?
Now! I'm on it!